มาติดตามสถานการณ์การจัดการเพลิงไหม้ในโรงงานวินโปรเซสที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะณเวลานี้นะคะบรรยากาศในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงค่ะภายในอาคารที่เป็นโกดังที่ห้าที่ยังเป็นสถานที่บรรจุกากอุตสาหกรรมกากอุตสาหกรรมกองใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นในส่วนที่หลายๆคนนะคะกังวลว่าจะเกิดการปะทุอยู่ได้ตลอดเวลาโดยได้มีการนำรถดับเพลิงนะคะออกจากพื้นที่โรงงานค่ะอ้อมไปทางด้านข้างเพื่อที่จะ ฉีด น้ำนะคะแล้วก็โฟมเข้ามาสกัดจากด้านข้างผ่านบริเวณสวนยางของประชาชนนะคะเพื่อที่จะสกัดเพลิงไม่ให้กระจายออกไปนอกตัวอาคาร ทั้งนี้นะคะมีการใช้ รถจากศูนย์ปภเขตสิบเจ็ดนะคะเข้ามาช่วยเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเสี่ยงในพื้นที่เพราะดูจากลักษณะของตัวอาคารก็คือว่าหลังคานั้นมีความชำรุดเสี่ยงต่อการถล่มลงมาได้ตลอดเวลาในส่วนของบรรยากาศรอบๆตัวนะคะทั้งอาคารที่ห้าแล้วก็อาคารที่สี่ด้านโน้นนะคะซึ่งถล่มลงมาเรียบร้อยแล้ว มีการใช้น้ำฉีดสกัดมาต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะคะตอนนี้มีน้ำไหลเจิ่งนองบนทั่วทั้งบริเวณซึ่งน้ำที่ไหลทั่วไปทั้งบริเวณรอบๆตัวอาคารแล้วก็โกดังเหล่านี้นะคะก็จะไหลต่อไปยังบ่อพักและบำบัดที่อยู่ด้านหน้านะคะของโรงงานและสุดท้ายค่ะก็จะไหลเข้าไปสู่แหล่งน้ำสาธารณะของชาวบ้านในพื้นที่แน่นอนว่าเหล่านี้จะเป็นการส่งผลกระทบในเรื่องสิ่งแวดล้อมในระยะยาวช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะมีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษได้เดินทางมาติดตามสถานการณ์นะคะแล้วก็ยืนยันว่าสภาพอากาศในพื้นที่ของอาคารแล้วก็โรงงานวินโปรเซสรวมทั้งรอบๆชุมชนนะคะมีค่าอากาศไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะแต่ว่า อาจจะส่งผลปัญหากับสุขภาพในกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุนะคะแนะนำว่าไม่ควรจะมาใช้เวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง สถานการณ์ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเที่ยงนะคะเกิดเหตุไฟไหม้ที่บริเวณตู้คอนเทนเนอร์ห่างจากโกดังที่มีการปะทุอยู่ตลอดเวลานะคะไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรโดยทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยใช้น้ำและโฟมร่วมกันสกัดเพลิงค่ะจากการที่บริเวณที่จุดการเกิดปะทุเกิดขึ้นนะคะอยู่ห่างจากโกดังเก็บกากอุตสาหกรรม จึงเป็นจุดสังเกตให้กับผู้คนและก็เจ้าหน้าที่ที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมองว่าการปะทุของไฟนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลารวมทั้งไม่ได้อยู่ในบริเวณที่เราเฝ้าระวังด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าอยู่ในรอบๆของตัวอาคารแล้วก็รอบๆของ โรงงานวินโปรเซสแห่งนี้ ขณะที่ภายในโรงงานเก็บกากสารเคมีนะคะมีกล่องทรงสี่เหลี่ยมบรรจุเป็นกรงเหล็กวางอยู่กับพื้นใกล้กับโรงงานเก็บสารเคมีอาคารที่ห้าโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงนะคะได้สำรวจแล้วก็จึงได้นำนำรถดับเพลิงนะคะแล้วก็ใช้โฟมไปฉีดน้ำสกัดใช้เวลาสิบนาทีจึงสามารถที่จะสกัดน้ำไว้สกัดไฟไว้ได้ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องคอยเฝ้าติดตาม ในเรื่องของ กล่องสารเคมีเหล่านี้นะคะซึ่ง ตอนนี้ค่ะทุกอย่างก็อยู่ในการที่สามารถควบคุมไว้ได้แล้วทางด้านคุณสุนทรอุปมาณนะคะนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการพิเศษกรมควบคุมมลพิษก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจวัดอากาศในพื้นที่ยืนยันว่าคุณภาพอากาศในบริเวณโดยรอบและก็โรงงานวินโปรเซสแห่งนี้พบมีสารเคมีจำพวกคาร์บอนมอนอกไซด์แต่ยังไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะคนวัยทำงานที่แข็งแรงสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ว่าต้องเฝ้าระวังในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุซึ่งอาศัยอยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรนี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นเหม็นบางเบาถึงขั้นรุนแรงในบางเวลาหากมีปัญหาด้านสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาระบบทางเดินหายใจสามารถเข้ามาตรวจรักษาได้ที่โรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ที่อบต.บางบุตรได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะไปติดตามฟังเสียงของคุณสุนทรอุปมาณค่ะ
จะสถานการณ์จะดีกว่าเมื่อวานนี้เนื่องจากว่าเพลิงไหม้ได้ลดเปลวลงเหลือแต่กลุ่มควัน ผลการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างที่ว่ามาฮะคุณภาพอากาศ ไม่เกินค่ามาตรฐานหรือจุดที่เป็นอันตรายนะฮะ ประชาชนส่วนใหญ่สามารถกลับเข้าที่พักได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในตัวของควันเองมันยังมีกลิ่น นะฮะมีกลิ่นมีกลิ่นควันมีกลิ่นไอระเหยสารเคมีอยู่บ้างเล็กน้อย อยู่ในระดับ ศูนย์จุดกว่า พี พี เอ็ม หรือ หนึ่ง สอง สาม พี พี เอ็ม ซึ่งไม่ไม่อยู่ในระดับที่เป็นอะไรตัวที่เจอเยอะๆหน่อยจะเป็นพวก คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์นะมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ด้านท้ายลมนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็ พยายามอพยพไปอยู่ในพื้นที่ด้านเหนือลมนะฮะ
ณเวลานี้ค่ะที่อบต.บางบุตรจะได้มีการประชุมร่วมกันจากทุกภาคส่วนทั้งนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการดับไฟหลังจากนี้ให้ดับสนิทให้ได้ภายในวันนี้นะคะโดยที่มี วัตถุสำคัญนะคะที่จะใช้ในการดับไฟนั่นก็คือน้ำรวมทั้งโฟมโดยมีบริษัทเอกชนนะคะจากหลายๆภาคส่วนร่วมกันสนับสนุนโฟมจำนวนไม่จำกัดนะคะในการที่จะเข้าดับไฟให้สนิทได้นะคะโดยทางจังหวัดระยองก็พร้อมที่จะสนับสนุนเจ้าหน้าที่และพละกำลังต่างๆนะคะเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้ให้ได้ค่ะ